ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนคุณเตียนวันเนอร์นะครับ แล้วก็วันนี้จะกลับมา Mind Over Magic แล้วกันเนาะ น่าจะ เขาน่าจะออก patch มาเยอะนะครับ ก็คือเราไม่ได้เล่นมานานแล้วนั่นเองนะฮะ น่าจะมีแบบว่า มันก็ถ้าต่อจาก part ที่แล้วถ้ามานานมาแล้วนะครับ ก็อาจจะมีพวก เอ่อ relic มั้งน่าจะมี relic อัปเดตมา แล้วก็พวก ขี่ไม้กวาดได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเคลื่อนที่ เราเขียนทางขวามือนี่ไหมครับ มันเป็นภาษาไทยเพราะว่าอันนี้ผมทำเองนะ มันกำลังทำอยู่อะไม่ไม่น่าจะเสร็จง่ายๆเลยครับ ดูจากความเอ่อตั้งใจทำงานของผมแล้วแล้วก็นะ อ่านี่ใช่ไหมนะไอเออน่าจะใช่นะครับ เรา part ที่เจ็ดแล้วเหรอ เยอะเหมือนกันนะ Researcher Refuge ต่อเลยกันเวอร์ชันศูนย์จุดสามหก ถ้า มันไม่ระเบิดใช่ป่าวะ ถ้ามันไม่ระเบิดเราก็เล่นต่อได้นะครับ อืม ใช่ อ่า let's go โอ้โห Open Difficulty Setting น่าจะมีปรับระดับความยากเปลี่ยนไปนิดหน่อย อ่าจะจะจะดูแบบไหน เนาะนี่มันอยู่ในเหล็กนี่หว่า balance ล่ะ balance เอา relentless เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็จะได้น่าจะมีอะไรทำเยอะดีเนาะแบบว่า ใช้ชีวิตลำบากอะไรเงี้ยเออ starting start อันนี้น่าจะไม่ต้องปรับหรือเปล่านะตึ๊ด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  ว่า full horizon darkness descent อ๋ออะไรวะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่ไม่แน่ใจว่ะ แต่น่าจะประมาณนี้นะครับใช่แล้วตกลงครับ เอ่อ มี apprentice เพิ่มมาด้วยนะครับ ก็คือนอกจากนักเรียนคุณครูแล้วเนี่ยจะมี นักเวทฝึกหัดขึ้นมาด้วยนะแบบว่าผู้ช่วยเป็น ที เอ นะครับแบบว่าผู้ช่วยสอนน่าจะใช่ Apprentice Summon ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหเยอะเลย โอ้โห โอ้ ไม่อ่านหรอกนะเอาเป็นว่ามาต่อเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรแตกใช่ไหมแบบว่า ห้องอะไรยังอยู่ใช่ไหม bedroom เนาะ ห้องเซตตัวได้ด้วยนะเพิ่งน่าจะเพิ่งมาในไม่นานนี้ ห้องนี้กูทำอะไร <coughs> ห้องนี้ผมจะทำอะไรวะ มีเตียงแบบนี้น่าจะ เอ่อ medical room เหรอ อืม ใช่ไหม ชึบชึบ room private อ่า น่าจะใช่นะครับ ใช่ใช่ใช่ เอ่อ medical bed ใช่ใช่ใช่ อ๋อ แสงไม่พอ เดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน ชึบชึบชึบ แสงด้วยหน้าต่างนี่เลยเป็นไงครับ อ่าอันละสิบห้าเนาะก็เกียร์นะสาม large window อ๋องั้นก็เอาหน้าต่างใหญ่เลยแล้วกันถ้าสร้างได้ โอเค มีพอเนาะอ๋อ spore cap ไม่พอนะครับ แย่ละแย่ละอย่างนี้ อย่างนี้ก็แย่เลย spore cap น่าจะต้องไปเก็บข้างนอกนะ อ๋อ เต็มไปเลย เต็มไปหมด เออ พุดพุดซะ เอ่ออ่าแล้วก็เหมือนจะมีระบบเลเวลของพวก เอ่อครูนักเรียนอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ระบบเลเวลอ่ะ มีระบบ attune ด้วยอะไรนี่ เหมือนเป็นใส่ relic เนาะระบบ relic ก็คือเหมือนใส่เพื่อเพิ่มเลือด เพิ่ม speed เพิ่ม stat นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ ฮะเดี๋ยวไปดูที่ relic ที่ relic ชึบชึบโอ้เต็มไปหมดเลยครับ มาจากไหนบ้างก็ไม่รู้ เอ่ออันนี้คือใครใส่ได้บ้างเนาะอะไรเนี่ย Diligent Temperance Great Hill Inspiring กิ่งตัด อ๋อมันได้อยู่บ้าง เอ่อ speed บวกเก้า max mana เดี๋ยวผม จัดอะไรสักครู่ก่อนนะอ๋อต้องจัดใหม่หมดเลยเหรอครับเนี่ย จะได้แล้วอ๋อแล้วก็จะมี ระบบคาถานะครับ ก็ ใส่คาถามันเดินไม่ได้แล้วนะครับ ต้องมาทำพิธีเอาต้องต้องเปิดต้องเปิดต้องเปิดด่านแหละ เนาะ อะไรบ้างหมดเนี่ย Gnosis Vein โอ้ ไม่เคยเห็นแต่ว่า อ๋อ Gnosis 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 Shard ต้อง แม่มันต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะ เออวันนี้ก็มา หรือว่ามา ดูระบบใหม่ๆแล้วกันนะ ชึบชึบชึบ Gnosis Shard อยู่ไหนวะ นี่อ๋อ ต้อง research ก่อนแน่เลยครับ แล้วก็ใส่ Gnosis Basic Relic นี่ไงล่ะ Add to queue นะฮะ ชึบชึบ เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย research อันนี้เนาะ เอ่อพวกหุ่นนี้ก็ได้หมดแล้ว โอเค ก็คือระบบเลเวลเนาะ ถ้าเลเวลเพิ่มก็จะมี stat เพิ่มขึ้นมาพวก เอช พี mana อะไรพวกนี้นะ ก็อาจจะ เด็กนักเรียนอาจจะมี progression มากขึ้นอะไรอย่างนี้ Haste Mundane Recreation เนาะเยอะไปหมดเลยครับ เยอะไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะ โอ้ยหมอกบีบ น่าจะไม่เป็นไร ชิวๆครับ ชิวๆชิวๆ เหมือนว่าเรายังขาดไอ้ spore cap ใช่ไหม เพื่อจะทำหน้าต่างนะครับ ของของดีต้องใช้มันต้องใช้กันเนาะ เออเดี๋ยวนะ มันมีหุ่นช่วยเก็บเกี่ยวแล้วก็ หุ่นทำสวนด้วยว่ะ น่าสนใจหุ่นเก็บเกี่ยวหุ่นทำสวน เดี๋ยว relic ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ ต่อคิวเลยแล้วกัน ชึบชึบชึบ Gnosis Shard ไม่ขึ้นหรอทุกคน อาจจะต้องเก็บมาใหม่ โอเค เอ่ออยากโชว์อะไรบ้างเนี่ย อ๋อ โชว์หมดทุกอย่างเลยครับ auto pin new resource pin ทุกอย่างเลยได้ไหม มอนไหม น่าจะดูง่ายขึ้น ใช่ไหมนะ ชึบชึบชึบ กินไส้หมดนะครับโอ้เยอะเยอะจริงๆศพอาจารย์อ๋อ เจออะไรแปลกๆก็คอมเมนต์ไว้ด้วยก็ได้นะครับเผื่อว่ามันจะทำให้เสร็จเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ ผลึกมาหน้าโอเค มันมีแบบนี้ด้วยทุกคน แบบว่าถ้าเราอยากรู้แบบว่า อยากเหล็กเนี่ย เออเน้นไว้เน้นไว้สำคัญนะครับหินเหล็กหินไม้ ชึบชึบชึบ เส้นสีฉาดน่าจะไม่ต้องสนใจแล้วมั้ง เส้นเอ็นลูกตาสมองแพนผาดอืม อาหารไหมวิเทอร์ วิเทอร์ไรนี่ก็เยอะไปละ เอ่อซีดน่าจะไม่ต้องสนใจ มิวโอเค กัดเบอร์รี่แล้วกันเผื่อว่า ถ้ากัดเบอร์รี่บทเนี่ยโรงเรียนจะแตกเอานะว่าแบบหมอกหมอกปีบอะไรเงี้ยนะฮะ ชึบโอเค ออชู ผีเราปีนทะลุกำแพงได้แหละไม่ต้องมาเดินตามบันไดนะครับ อ่าฮะอ่าปีเตอร์นี่น่าจะดาวครบแล้วเนาะน่าจะส่งออกได้นะฮะ คือ common room โอเคได้เป็น common room แล้วนะฮะก็เปลี่ยนสีได้ปะ common room อืมมันต้องเปลี่ยนสีได้สิครับใช่ไหม อย่างห้องนอนเนี่ยเปลี่ยนสีได้ ห้อง common room เปลี่ยนสีไม่ได้ เย้เลย โอเค วัตถุดิบขาด honey drop นะฮะกับลูกตา โอเคมีตัวไหนเปลี่ยนลูกตาไหมน่าจะ research เมื่อกี้ใช่ป่าวะใช่ใช่ใช่ ต้องใช่แน่ๆเลยครับอ๋อเยอะเยอะเกินนะครับ อ่าสักยี่สิบลูกตาแล้วกัน ตามาจากไอตัวโครนะฮะตัว ยังไม่ได้แปลชื่อเลยไม่รู้จะแปลชื่อมันว่าอะไร ตัวโครเอาชื่อภาษาอังกฤษได้แล้ว ชื่ออุดซะเลยได้ ได้หลักว่ะ ได้พระปูนะฮะก็เดี๋ยวมา ดูตรงนี้ก็น่าจะได้ คริสตัล จะได้หาง่ายว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง ขุด ขุดซะได้ผักได้อะไรแบบนี้นะครับ อาหารน่าจะหลากหลายมากขึ้น ขุด ขุด โอเค เอาละ ไปเลย เอ่อ can be found in the school นะครับเอ่อสักหน่อยแล้วกันไหมเลเวลสี่น่าจะไม่เป็นไรนะครับ น่าจะจิกกี้ ชึบชึบ Dark Mage Earth Mage Fire Water น่าจะได้ อ่าเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน เผื่อเจออะไรแปลกๆ อาร์ Reviver เข้าไปด้วย ไปบุกนะครับ ลองดู อ่าเมื่อกี้มัน research อะไรไปอะ Basic Relic โอเคได้ Basic Relic แล้วเนาะชึบชึบชึบ Attunement Bridge Attunement ใช้เข้าถึง Relic แล้วก็มันต้องมีอีกอันสิวะ Pulverizer นะครับเอาไว้ทำลาย Relic เนาะเดี๋ยวใช้ทำอะไร เหมือนมันใช้ Relic แทนตัว scroll อะว่า scroll ที่ได้จากการ retire นักเรียนอะไรเงี้ยเนาะ Spectre Rift หนึ่งจุดห้าเตโอเคดูก่อนแล้วกัน เตกอนะฮะ ชุบทำอะไรได้ Attack Enemy Red Red when it damage โอเค ก็คืออย่าให้มันทำ damage เราได้นะครับ โอ้โห ไฟแรสสามร้อย damage โคตรแรงเลยว่ะ ชุบชุบชุบเออเขา mana เท่าไหร่เนี่ยทำไมไฟแรงแรงแรงชุบชุบมีเอสมาเทนคอริชเลยแล้วกัน อ่าไล่โลก็ไม่น่าจะต้องนะฮะเออซุกอืมช้าด้วยเนาะโอเคไม่ไฟบอลปกติมันเบาเบาวะโอเคอันนี้มันต้องระบบไม่เป็นใหม่ต้องดูเยอะนะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยทำไปทีละอย่างแล้วกันเนาะ Under School อะไรเนี่ยบิทกูโอเคนี่ต้องซ่อมก่อนเนาะถึงจะย่อขนาดมันได้โอเคยังอยู่ฝั่งนี้นะครับน่าจะอีกสักพักหนึ่ง Hard Track อ๋อน่าจะเป็นอาหารนะครับชึบชึบอาหารใหม่นะฮะก็เอาเดี๋ยวจริงๆแล้วก็ไม่ต้องเท่าไหร่เพราะว่าคุณครูยังมีความสุขกันอยู่เนาะเต็มหลอดเลยเต็มหลอดจะไม่หมดเลยครับปึ๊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 บได้เอ่อมานาฟอนเนาะมณีเวทตั้งชื่อก็ดีหน่อยๆน่าจะไม่เร็วนี้ไอ้สเปกลิฟนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรโผล่เข้ามาเราสู้กันแล้วกันเลเวลห้านะครับเอออันนี้เหมือนใครโดน damage ไปนะตัวไหนโดน damage โจสลินเชดเนาะเชดโดน damage ไปน่าจะไหมแต่ไม่น่าเป็นปัญหานะครับเออไฟไล่ยังเจอ the bottom potion of discharge ได้อยู่อะ อืมห้องนี้ต้องทำอะไรมันถึงจะเป็นห้องพยาบาลขั้นต้นวะ ชึบชึบชึบ infirmary ขั้นแรกสาม medical bed แล้วก็สอง incense burner เนาะ incense burner นี่เรา research หรือยังน่าจะยังแน่เลยครับ โอเคเอาเตียงพยาบาลมาก่อนแล้วกัน เพื่อเหตุฉุกเฉินนะครับ เกิดโดน damage กันทั่วหน้าจะได้เออ มีที่พักฟื้นเนาะ Vengeance ดีไหมหรือว่าจะ ใช้สูตรโกงในการ Miasma Flag นะฮะ ห้าสิบ damage สองรอบครับน่าจะตายกันหมดอ่ะ เออหนึ่งรอบ ชุบชุบ fireball ธรรมดาละกัน Mana Blast โอเค Cast Miasma easy นะฮะ โอเควอยชูมน่าจะไม่ไม่ต้องแล้วมั้ง แบบว่า ไม่ต้องแจ้งเตือนผมแล้ววอยชูม วอยชูม ชุบชุบชุบ รีเสิร์ชสลิป น่าจะ ได้อยู่ สลัดไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ไม่เปิดให้กินนะครับไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด เก็บไว้ก่อน เอ่อไม้เหรอครับ ไม้ก็มีอยู่สามร้อยตัดสักอันนึงก็ได้อะ เดี๋ยวหุ่นยนต์หุ่นยนต์ตัดไม้น้องไม่มีงานทำนะฮะ หุ่นยนต์นักตัดไม้ ไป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 อยู่เนี่ย อ่า notification no medical rate โอเค เดี๋ยวมาดูก่อน Lightning in the bottom น่าจะไม่ต้องทำเยอะหรือเปล่านะ Revival flag Miasma เนี่ยน่าจะเยอะผมชอบใช้ Miasma มากเลย อ่าใช้ลูกตานะครับ Dragonfire Flag อ่าประมาณนี้แล้วกัน น่าจะหมดแล้วเนาะ Miasma Dragonfire Poison Leech โอเค อ๋อไปขุดอย่างช้าๆนะครับ อ๋อแล้วก็ เหล็กเนี่ย มันน่าจะ มันหมดแล้วหมดเลยด้วยสิ มันจะไม่มีแบบถ้าหมอกมาแล้วมันจะเกิดขึ้นมาใหม่มันจะไม่มีแล้วนะครับ มันก็ต้องใช้อย่างประหยัดเนาะ ชึบชึบ เล็ก surface butter surface oil จัดเลยแล้วกัน ที่นอนนักเรียนน่าจะพอเนาะน่าจะพอแบบ เยอะเลยนะฮะ นักเรียนเขานอนไหนวะเนี่ย โอเค อ๋อเขานอนข้างล่างเตียงข้างล่างนี้น่าจะไม่ต้องแล้วแหละ ผมว่าเรา disintegrate ไปเลยแล้วกัน มันน่าจะรกๆเนาะ ชึบชึบ disintegrate ครับไปนอนที่อื่นนะครับเตียงข้างบนก็มีนะครับเตียงหรูๆข้างบนนะฮะเป็นแนวตอนไปนอนเตียงหรูๆอาจารย์ไม่มีที่นอนแน่เลยนะครับนี่ ก็มีนี่อ๋ออันนี้ของโจสลินเชด แบบใช้กันได้ อาจจะต้องทำห้องให้อาจารย์เพิ่มนะ Intermediate Intermediate อันนี้ทำไมห้องโล่งวะเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ลืมไปหมดแล้วนะครับ ชึบชึบชึบ เอ่อห้องนี้ยังนะโอเค หน้าต่าง อีกหนึ่งหน้าต่าง เอ่อสปอยแกร็บนะครับ เบิกแล้ว เก็บเกี่ยว มันเก็บเกี่ยวได้แค่ตอนกลางคืนเนาะโอเค อาจารย์คนนี้เขาอยู่ตอนกลางคืนแล้วเปล่าวะ Night shift เนี่ย อ่าทึบทึบทึบแอลไม่ได้ใช้ฟีราเบอร์ ลาเว่นน่าจะเอามาทำอะไร ไม่ไม่ไม่ต้องแล้วไม่ไม่ต้องนะครับไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวทำเป็นเอ่อ คิดดูเป็นตอนกลางคืนแล้วกันเนาะ Night shift teacher ไม่ต้องละไม่ต้องสอนตอนกลางวันนะครับ ไม่ เมาส์เป็นอย่างนั้นแหละ อ๋อได้สุดแค่นี้เนาะ โอเค เอ่อ เลน่าลิฟคนเดียวแล้วกัน เอเรนี่ลิฟจัดไป เอเรนี่ลิฟตอนกลางคืนนะฮะเราจะมาทำตอนกลางคืน ชึบชึบอันนี้เป็น night shift night shift ต้องไปนอนตรงไหนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่เขานอนประมาณหกชั่วโมงนะครับโอเค อ่า recreation ซะเลยแล้วกัน สอนจะมาสอนคาบเย็นน่าจะได้นะฮะ แล้วที่เหลือก็ทำงาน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 นะฮะ แล้วก็ recreation ชุบชุบ ก็คือไม่มีอาจารย์ทำงานตอนเช้าเลยวะ แหละ Research helping natural โอเคนะ หุ่นนวมเนาะ Fertilizer กับ Harvester โอเค ดูนี่นะฮะ Fertilizer สองแล้วกัน ก็ Harvester Harvest เอาสักเอาสักสองเหมือนกันแล้วกันนะ ชึบโอเค เราต้องมาล่าโคแล้วว่ะ ล่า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 นิมอลโคอยู่ไหน ตัวโคไปซะ ไปซะโอเค อ๋อไม่ได้ research โอเคเอาอะไรต่ออ่ะ เอ่อนี้แล้วกันเนาะ มีอะไรสำคัญไหมอ่า incense burner นะครับ ชึบชึบชึบ เอ่อ foundation ก็น่าสำคัญเหมือนกันเอาไว้ขยาย โรงเรียนของเราเนาะข้างบนพื้นนะฮะ ชึบชึบต่อด้วย วนกนี่ก็น่าจะน่าสนใจน่าสนใจอันนี้ทำอะไรได้ decoration column เอาไว้ตกแต่งโอ้น่าสนใจนะครับเนี่ย ทุกอย่างน่าสนใจไปหมดเลยนะครับเป็นคำพูดติดปากของตัวเอง อ่านี่ ชั้นวางไม้กวาดนะครับ ก็ จะทำให้เราเดินเร็วขึ้นเยอะเลย ต่อเลยแล้วกัน อ่า ของมันต้องมีว่ะอ่า ชิงไปแล้วกัน ของชิงเรามีอะไรบ้างเนี่ย โคมไฟเนาะ dinner table แล้วก็หลักนี่ โอเค เลเวลสี่น่าจะไม่เป็นไรนะครับ ขี้เกียจเปลี่ยนเอา ตีเดิมเลยเนาะ ชึบชึบ อ่า ผมว่าสายป้องกันนี้เขาควรจะมีแบบว่า speed เยอะๆใช่ปะจะได้ตอนแรกก็จะได้ อ่ามีเยอะอยู่แล้วเนี่ยวันเนี่ยโอเค อะไรอีกอะ เอ่อสายนี้ก็ควรจะเพิ่ม mana ให้เขาไหมเพิ่ม mana อ่าเพิ่ม mana อันนี้มัน ชึบชึบชึบ cook faster โอเค อ่า เอช พี Max Power สิบแปดหรอ Power สิบแปด ใส่สายลมได้ไหมเราไม่มีสายลมเนาะเอ่ออาจารย์ธาตุลมนะครับ งั้นก็เอา mana นี่ก่อนแล้วกัน Select for attunement โอเค level ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบสอง speed โอ้โห แล้วศัตรูมันจะโหดขนาดไหนวะเนี่ย มาพร้อมสู้แล้วครับ เหลือใครอะ ปีเตอร์ น้องปีเตอร์มาเร็วๆ เอ่อร้อยโอ้โหตัวนี้มัน front row น่าจะโดน damage กันเยอะนะเนี่ยถ้ามันถ้ามันไม่ตายนะเร็วๆนี้แล้วก็ เวนเจน แป้งโดนเอาให้ โอ้โห ผมว่าเด็กนักเรียนผมต้อง ร้องแน่ๆนะฮะ เลือดมันจะหมด เอ่อ Earth Armor Earth Armor หรือตีเลยตีเลยแล้วกัน speed มันช้าไปว่ะคูณสองกันเนาะ เออเออเลือดลดตัวรัว ซก เอาห้าสิบ damage Vengeance Fireball ปั๊มเอาให้ปักให้ ชุบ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 อันนี้ดอกได้หินได้เหล็ก โอเค น้องแบบว่า เลือดลดนะครับต้องไปฟื้นเลือดก่อน ยังไม่ถึงอีกอะน่าจะสักสองสามที่แน่เลยกว่าจะ ได้คาถาเนาะโอเค ไม้หมดแล้วครับไม่ได้แล้วนะฮะไปทำอะไรหมดวะ โอเค คาถาแน่เลยอะเราต้องทำคาถาไว้แน่เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เลย ทำไม้ไปทำอะไร เดี๋ยวนะคุณตัดไม้แล้วก็ไปตัดเองอะเนาะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก ซากสัตว์ขนาดเล็ก ซากสัตว์ขนาดเล็กหมดแล้วนะครับศพโครก็หมดนะครับ ศพของหุ่นนนนักขนก็คือตัว carrier เนาะ เอ่อปลดล็อกอะไรครับเนี่ยอ๋อ Incense Burner ได้แล้วว่ะ สองที่เนาะชิดชิด ตรงนี้ก็กลิ่นหอม เออตรงไหนอีกดีข้างบนไหม อ่า เราก็น่าจะเหลือแค่ โอ้โห เยอะนะฮะ อ๋อแต่ว่าขั้นสองนี่มันแค่ใช้ Summoner Bird in Summoner Burner น่าจะได้เลยเนาะโอเค เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อตัวโคมันกินหญ้าผมอ่ะ กินมันกินอร่อยเลยเนี่ย โอเค มันกินไปซะหมดเลยครับต้องต้องทำลายทิ้งแหละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้มันไม่ถูกละ กินอร่อยนะครับเฮ้ยหยุดก่อน เพสลี่ เพสลี่ไปไปจัดการตัวโคดิมันมันกิน มันกินข้าวผมอะ กินซะหมดเลย อ่าเหล็กแล้วหมดแล้วนะครับเอาไปทำอะไรหมดวะ บรรยากาศ เหล็กละ Surface Ore จะไป ขุดซะเลย ขุดซะเลย Ectoplasm น่าจะใช้ศพนี่แหละเนาะ ชึบชึบ ศพสัตว์ขนาดเล็ก โอเค หนูเล็กอยู่ไหนหมด หนูดุร้าย อ่าทิ้งซะเลยสิบห้าตัวนะครับแบบ อ่าฝั่งนี้ไม่อยากให้มันมีพลังคอเท่าไหร่เลยวะ ฮันเหรอ พลังคอฮันเพื่อเอาลูกตาโอเคล่าเพื่อเอาลูกตาได้ด้วยเนาะ เลเวลห้านะครับเลเวลห้ามันก็จะเริ่มยากขึ้นมาหน่อยเนาะ อ่า Specter เริ่มมาอีกแล้วนะครับ มาบ่อยจังวะเลเวลหกนะฮะ เมสมา ชัดเลย เลเวลหกน่าจะอาจจะยากขึ้นนิดๆสักหน่อยแล้วกัน ผมว่าอาจจะตัดออกเพราะว่ามันน่าจะเร็วหน่อย มันน่าจะถี่ไปหน่อยเออทีหลังอาจจะตัดออกแล้วกันน่าจะไม่ต้องสู้แล้ว ถ้ามันสู้ไม่มันเดี๋ยวตัดออกไปแล้วกันนะ จะได้ อ่า dining room staff diner เนาะ ชื่อ staff อย่างเดียวไม่น่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็ไม่ยากนี่นา เราก็ใช้ Jocelyn Shade Clinical Rest ไปหนึ่งทีน่าจะจะซีแหละ ไม่มาแฟก ต้อง สีซะเลย ไม่มาแฟก อีซี่ ได้เอโซพัสซึมาด้วยนะ โอเค อ่า โมสติกไม่พอในการ แต่ไม่น่ามีปัญหาอะไร อันนี้น่าจะได้อยู่โอเค สักหนึ่งรอบ เรียนมาแฟกสองอันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ จัดเลย ไม่ต้องเรียนอะไรทั้งนั้นอ่ะ ปีเตอร์เขาเรียนเสร็จเลยปีเตอร์เขาเรียนเสร็จแล้วเนาะ ได้ดาวครบแล้ว fully trained แต่ว่าอ๋ออันนี้ยังไม่ได้ หก student โอเค เต็มโรงเรียนแน่นอนครับ Theater Comfort โอเคถ้านี้เสร็จแล้วก็อันนี้ต่อ Enemy Solo is อ่า Solo นี่มัน แต่เลเวลสองก็น่าจะได้นะ Dancing Queen Dance in common room or house common โอเค แสดงว่าเขาไปเต้นที่อื่นเหรอ หรือว่าเขาไม่เต้นวะปีเตอร์ ปีเตอร์ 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 อ๋อ ปีเตอร์ไม่เต้นเลยนะฮะ แล้วทำไมเราไม่ให้เขาเต้นเลย ปีเตอร์ออกไปก่อนนะ Delete โอเค งั้นก็ให้ปีเตอร์มาอยู่ใน นักเรียนปกติเหรอ free labor เนาะเขาจะได้มาเต้นด้วย โอเค โอเค ผู้ดูแลเตียงเวท ทำอะไรได้อะ ลบ power เราเนาะ แล้วก็เพิ่ม power ศัตรู โอเค เรา use mace มาแฟก เราก็ use อันนี้เข้าไป อ่า บัฟเพื่อนได้แล้วนะ เพื่อ อาจารย์โดน เลเวลหนึ่งเนาะ ถ้าโดนโจมตีสามรอบจะกลายเป็น insomnia ชึบชึบชึบต้องไปรักษานะครับ นอนไม่หลับ เออ ไปซะ แล้วก็น่าจะได้ แล้วก็ซกซะเลย easy โอเค ได้แล้วว่ะ วาน เกต อ๋อแต่ไม่มีคาถาอะไรนี่หว่า เอ่อลีฟกับลีแลตเนาะเปลี่ยนได้ ลีฟกับลีแลตเป็น ธรรมชาติกับไฟฟ้านะครับ มีหรือยังทำได้หรือยัง ไฟฟ้าเลเวลสองนี่ครับทำได้แล้วโอเคธรรมชาติเหรอ ธรรมชาติโอเค แบบนี้อาจารย์ก็จะได้ เปลี่ยนคาถานะครับ มาอีกแล้วเหรอไม่ไปโอ้ยเลเวลเจ็ด โอ้ยกันไปแล้วมันไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไมสมาแฟกมันจะหมดก่อนหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้ โอเคอ่า เดี๋ยวนักเรียนเอาไปก่อนแล้วกันเนาะ ขอเรียกอาจารย์แมทธิวมาเลยแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้เลเวลเจ็ดเนี่ยมันน่าจะโหดไปหน่อยนะครับ ได้ได้ได้แค่บวกสองเอง แล้วทำไมต้องไปชาร์จข้างล่างด้วยล่ะ เออ เราไม่มี mana lantern ข้างบนเหรอวะเนี่ย อยู่ตรงนี้นะฮะกำลังชาร์จอยู่โอเคเลยใช้ไม่ได้นี่เอง เปลี่ยนที่ไหมมาตรงกลางห้องนี่แหละ มันจะได้ใช้ร่วมกัน โอเค เหลือใคร เหลือใครเนี่ย มันจะโผล่มาอีกสองชั่วโมงนะครับ น่าจะทันอยู่ โอเค Earth Armor แต่เลือดเขาน้อยจัด เดี๋ยวใส่ ทูนเพิ่มเลือดไปดีกว่า ชุบชุบชุบ ไม่เอชมาไป ไหนแมนมาโอเค ตัวข้างหลังโอเค ได้ Chest Smasher โจมตีสองรอบ โอเค ไม่ได้มีปัญหา เติมเขาให้นะฮะ เออแต่มีโล่อยู่นะครับ ไม่เป็นไร ดูแป๊บ คาถาเสร็จยังอ่า รีแรดมาสิ เปลี่ยนเป็นอัปเกรดนะครับเอออัปเกรดคาถาซะหน่อย เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าจะว่านะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ Mind Over Magic ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะฮะ แล้วเราเจอกันใหม่ น่าจะเกมนี้แหละมั้งนะ อืม มันมีอะไรใหม่ให้เล่นเยอะดีอะไรเนี่ยฮะ เจอกันใหม่ครับ ก่อนก่อนนะผม